มาไอ้หนุ่มโอ้โบนัสเข้าเฮ้ยเกินเปิดมาก็โบนัสเข้าแล้วนะครับมาดูกันโบนัสเข้าตั้งแต่ต้นเกมเลยจะมีอะไรดีออกให้ผมหรือเปล่านะครับผมสำหรับช่วงบ่ายวันนี้เอาใจรุ้นให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อให้ช่องพี่เซียน 69 ด้วยนะครับผมแค่10ไลค์นะ10ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไม่ได้ยากอะไรเลยนะแค่เข้ามาดูก็กดไลค์กันให้แค่นิดหน่อยเองนะครับผมไม่ยากไม่ยากนะ โอ้ดาบคู่มาโดนโอเคสวยดาบคู่มาโดนแบบนี้ mega win ครับ1,500โอ้แอบเสียดายถ้าเป็น150นี้ได้ไป 3,000 เลิกเล่นไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเปิดเกมมาก็ถือว่าได้ดาบคู่เอ้าดาบคู่รอบ2โดนเอ้าอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นครับผม mega win 2รอบติดเฮ้ย 3,000 ไปแล้วนะครับเอ้าเราไม่ตีคืนด้วยโอ้ดันเป็นโล่ถ้าได้ดาบอีกรอบนึงผมบอกเลยคุ้มถ้าได้ดาบอีกรอบนึงผมบอกเลยคุ้มนะคุ้มคุ้มมากแบบคุ้มอะคุ้มมากๆไม่รู้จะคำไหนมาพูดว่าคุ้มแล้วนะครับอ้าวโอ้โหกดไม่ติดเอาดาบคู่โดนดิ ไม่โดนถ้าดาบคู่รอบนี้โดนอีกเกินไปนะครับดาบคู่โดน3รอบอ่ะดาบเดี่ยวไม่โดน โอเคครับกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะพี่เซียน 69 นะครับผมวันนี้ก็มาในเกมสล็อตโรมาค่ายสล็อตโอสำหรับช่วงบ่าย2วันนี้นะครับผมมาดูกันว่าทุนแค่200บ่าย2เริ่มต้นที่ทุน200ถือว่าเลขสวยนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้นะทุน200บาทของเราจะเดินเกมดีแค่ไหนนะครับผมเริ่มต้นที่ bet 60 บาทนะครับผมถือว่าไม่ได้ไปไกลอะไรขนาดนั้นเนาะเอาไปต่อที่ bet 75แล้วกันนะครับ bet 60 บาทเอ้าเหลือ5บาทแล้วโอ้โหไว้เหลือเกินนะครับเอาดันเว็บค้างอีกอะไรมันจะสวยขนาดนั้นครับผมถ้าไม่อยากให้ผมเร่งก็บอกกันดีๆนะไม่ต้องมาขนาดนี้โอเคสวยยังได้อยู่ต่อใจกันด้วยสวยๆเลยครับ7ช่องแบบนี้ใช่ปะ1 2 3 4 5 6 6ช่องเองนะครับ นับพาไปช่องหนึ่งขออภัยครับผม210 บาทแต่งมาถือว่ายังต่อกำไรให้เราได้อยู่นะครับ มาไอ้หนุ่มโอ้โบนัสเข้าเฮ้ยเกินเปิดมาก็โบนัสเข้าแล้วนะครับมาดูกันโบนัสเข้าตั้งแต่ต้นเกมเลยจะมีอะไรดีออกให้ผมหรือเปล่านะครับผมสำหรับช่วงบ่ายวันนี้เอาใจรุ้นให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อให้ช่องพี่เซียน 69 ด้วยนะครับผมแค่10ไลค์นะ10ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไม่ได้ยากอะไรเลยนะแค่เข้ามาดูก็กดไลค์กันให้แค่นิดหน่อยเองนะครับผมไม่ยากไม่ยากนะ โอ้ดาบคู่มาโดนโอเคสวยดาบคู่มาโดนแบบนี้ mega win ครับ1,500โอ้แอบเสียดายถ้าเป็น150นี้ได้ไป 3,000 เลิกเล่นไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเปิดเกมมาก็ถือว่าได้ดาบคู่เอ้าดาบคู่รอบ2โดนเอ้าอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นครับผม mega win 2รอบติดเฮ้ย 3,000 ไปแล้วนะครับเอ้าเราไม่ตีคืนด้วยโอ้ดันเป็นโล่ถ้าได้ดาบอีกรอบนึงผมบอกเลยคุ้มถ้าได้ดาบอีกรอบนึงผมบอกเลยคุ้มนะคุ้มคุ้มมากแบบคุ้มอะคุ้มมากๆไม่รู้จะคำไหนมาพูดว่าคุ้มแล้วนะครับอ้าวโอ้โหกดไม่ติดเอาดาบคู่โดนดิ ไม่โดนถ้าดาบคู่รอบนี้โดนอีกเกินไปนะครับดาบคู่โดน3รอบดาบเดี่ยวไม่โดน ไอสิงโตตัวนี้มันร้ายนะครับโดนหน่อยเฮ้อโอเคสวยยังโดนอยู่นะครับ big win 750 บาทแตกน้อยไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรก็ดีกว่าไม่แตกนะครับ 3,900นะครับผมยอดตอนนี้ก็ถือว่าไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็วนะเข้า free spin ครั้งนี้เอ้ยไม่ใช่ free spin ดิเข้าโบนัสรอบนี้มาก็ถือว่าได้อยู่นะครับเอ้ายังฟันโดนอีกโอ้โห mega win ครับผมอีก 1,500 เฮ้ยรอบนี้ mega ไป3รอบแล้วนะครับสำหรับ bet 75ไม่ไปไหนแล้วนะครับถ้ารอบนี้เอายังมีดาบไม่เข้าอีกยื้อเวลาไม่ตีต่อนะถ้าเกินขออีกสัก500เนี่ยผมไปเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิน 6,000 เนี่ยผมไปเลยนะไม่อยู่แล้วดูก็รู้ว่าคุ้มนะครับผมรอบนี้โอ้โหตั้งแต่เล่นมาเนี่ยรอบนี้โบนัสคุ้มที่สุดแล้วนะครับ <laughs> เกินไปนะครับออกแบบนี้มันเกินไปเอาดาบมาโอ้โหคิดว่าจะไม่ออก ดาบมาเอ้าดาบอีก ประเคนให้ผมจริงๆนะครับ <laughs> ไม่รู้จะประเคนขนาดไหนละ big win อีก750 6,400ไปแล้วเฮ้ยไอ้หนุ่มเกินไปนะครับ 6,400 จบเลย โบนัสมารอบเดียวไม่ต้องเล่นอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็เกือบหมดอยู่เหมือนกัน 6,450 บาทรวมทั้งหมดเป็น 6,630 บาทนะไม่ต้องไปไหนต่อแล้วขอพอไว้แค่นี้แหละโอ้ช่วงบ่ายวันนี้ เปิดเกมมาได้โบนัสแล้วก็ยื้อกันมาเนี่ยหลายนาทีจะจัดเลยนะครับผมได้ mega ไม่รู้กี่ครั้งนับไม่ถ้วนนะก็ขอพอไว้แค่นี้ดีกว่าพกมาแค่200 บาทกำไรวันนี้ 6,400 ผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะ 6,400 โอ้โหโบนัสรอบนี้ตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยรอบเนี้ยคือแบบยื้อนานที่สุดแล้วก็คุ้มที่สุดแล้วนะครับผมถ้าไม่นับ bet 150 นะโอเคก็ขอพอไว้แค่นี้ดีกว่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่เซียน 69 ด้วยละกันนะครับผมอย่าลืม10ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อให้ผมด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีประมาณพรุ่งนี้ละกันนะครับผมต้องมาดูว่าโบนัสจะออกดีหรือเปล่าเหมือนวันนี้ไหมโอเคเจอกันครับผม